พูดถึงเรื่องน้ำเร็วๆนี้ท่านนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะคะนายกรัฐมนตรีคนที่
ครับ
สามสิบ ของประเทศไทยเนี่ยก็จะมาลงพื้นที่มาที่ขอนแก่นด้วย มาดูเรื่องของน้ำด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็จะไปที่อุดรไปหนองคาย
ใช่ครับ
ไปดูเรื่องของเศรษฐกิจด้วยค่ะหนองคายเนี่ยต้องบอกว่าเขามีเขาเป็นเมืองที่สามารถไปได้หลายประเทศเลย ไปสปป.ลาวก็ได้นะคะ
อา
ไปทางเวียดนามหรือว่าต่อไปทางจีนคือเชื่อมไปยังอาเซียนได้นะคะ
ครับ
เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูเมืองน่าอยู่ ก็คือที่หนองคายนี่แหละที่เขาอยู่ริมฝั่งชายแดนค่ะ ปัจจุบันหลายจังหวัดค่ะมีนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวค่ะ อย่างเช่นที่จังหวัดหนองคายที่ใช้ความได้เปรียบทางภูมิประเทศนะคะ จากการเป็นเมืองชายแดนมีน้ำโขงกั้นกลางระหว่างไทยลาวทำให้วันนี้เริ่มมีสีสันมากขึ้น ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ความคับคั่งของนักท่องเที่ยวที่ร่วมกิจกรรมที่ตลาดแคมของบนถนนคนเดินริมฝั่งแม่น้ำโขงชายแดนไทยลาวจังหวัดหนองคายถือเป็นสัญญาณที่ดีที่สะท้อนถึงบรรยากาศการท่องเที่ยวของเมืองน่าอยู่อันดับเจ็ดของโลกอย่างหนองคายได้กลับมาคึกคักอีกครั้ง มิวเซียมสยามชุดเรียงความประเทศไทยที่เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ประเทศไทยและคนไทยผ่านรูปแบบสื่อมัลติมีเดียที่ทันสมัยเทียบเคียงกับพิพิธภัณฑ์ชั้นนำของต่างประเทศเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผู้ประกอบการต้องการกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวรวมถึงช่วยผลักดันเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่
โดยเฉพาะหนองคายเนี่ยเรามีภูมิประเทศที่ติด ลำน้ำโขงค่อนข้างยาว หากว่าเราจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตสร้างรายได้แล้วก็เสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชนผ่านโฮมสเตย์ผ่านชุมชนเนี่ยเรนคิดว่ายิงปืนนัดเดียวเนี่ยน่าจะได้นกหลายตัวนะคะแล้วก็เป็นการรองรับการท่องเที่ยวอีกวิถีหนึ่งถูกไหมคะเป็นวิถี slow life ซึ่งมันเหมาะกับบริบทของของหนองคายนะคะซึ่งเราเป็นเมืองน่าอยู่ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยยังมีอุปสรรคในเรื่องของภาษา ในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูล จริงๆตรงนี้ถ้าภาครัฐจะช่วยนะคะก็ยังอยากจะเห็น Big Data เห็นแพลตฟอร์มที่เราสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลต่างๆผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องเช่นเขาอยากรู้ว่าโรงพยาบาลอยู่ที่ไหนอะไรอยู่ที่ไหนมีร้านอาหารอะไรบ้างมีผลิตภัณฑ์มีบริการอะไรบ้างในหนองคายหรือแม้แต่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเขาจะติดต่อได้ที่ไหน
เสน่ห์ของอีสานโดยเฉพาะจังหวัดหนองคายยังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่มีทั้งด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งที่เชื่อมโยงการท่องเที่ยวจากไทยสู่ลาวและจีนด้วยรถไฟความเร็วสูงลาวจีนถือเป็นตัวกระตุ้นให้การท่องเที่ยวกลับมาสดใสและคึกคักอีกครั้ง หลังหลายจังหวัดเร่งสร้างสีสันการท่องเที่ยว โดยมีโรงแรมที่พักที่ได้มาตรฐานชาและชาพลัส ที่ยังคงความเป็นธรรมชาติรองรับนักท่องเที่ยว
หกห้า ที่ผ่านมานะครับ เราเป็นลำดับที่ สิบ ของประเทศที่พี่น้องชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวเข้ามา ติดหนึ่งในสิบของประเทศตอนนั้นที่เราไปต้อนรับนักท่องเที่ยว หลังจากนั้นมาก็กลุ่มเป้าหมายที่มาท่องเที่ยวในหนองคายเป็นพี่น้องเป็นภายในประเทศเราเป็นหลัก นะครับ แต่จริงๆที่เราเป้าหมายหลังจากนี้ไปหรือที่ช่วงที่ผ่านมาที่พยายามสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวของจังหวัด เราพยายามพุ่งเป้าไปที่กลุ่มนักท่องเที่ยวมณฑลยูนนาน สี่สิบเจ็ด ล้านคนนะครับ สี่สิบเจ็ด ล้านคน และเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพ
แผนการกระตุ้นการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายในวันนี้ นอกจากการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวตามแนวชายแดน เชื่อมต่อไปยังประเทศอาเซียนแล้ว ยังมุ่งเน้นการยกระดับสู่การท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ เจาะกลุ่มตลาดศักยภาพสูง โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีน ที่เริ่มเข้ามาหนองคายจำนวนมากรวมถึงชูซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหาร พร้อมเพิ่มมูลค่าอาหารไทย โดยการผสมผสานกับศิลปะวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของไทย ลงไปในเมนูอาหาร เพื่อเพิ่มมูลค่าและยกระดับอาหารไทย ให้สอดคล้องกับการส่งเสริมโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ของรัฐบาล
ความคาดหวังของเราอะนะคะว่า ในปีหน้าเองเนี่ยประเทศไทยเราก็คงขายซอฟต์พาวเวอร์ผ่าน food และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในภาคอีสานเนี่ยไปใส่ก็แซ่บเรามีการ create เมนูใหม่ๆ แล้วก็มีเมนูเดิมที่เพิ่มมิติใหม่ๆ ในการที่จะตกแต่งเข้าไปทำให้สิ่งสิ่งนี้แหละค่ะก็เป็นสิ่งที่จะทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ยอยากที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวภาคอีสาน
จังหวัดหนองคายในวันนี้ยังมีบรรยากาศที่มีมนต์เสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ให้เดินทางมาท่องเที่ยว พักผ่อน รับประทานอาหาร ชมบรรยากาศริมโขงกันมากขึ้น สร้างเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว ให้เติบโตแบบก้าวกระโดด ประชาชนในพื้นที่เกิดรายได้ให้จังหวัดหนองคายมีสีสันมากยิ่งขึ้น ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพเนตรชนกชัยคำทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดหนองคาย